ค่ะสวัสดีค่ะวารุณีโยธาวงศ์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเสริมงามจังหวัดลำปางค่ะโรงพยาบาลเสริมงามจังหวัดลำปางเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด30เตียงให้บริการในด้านงานปฐมภูมินะคะด้านการส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูแล้วก็ส่งต่อมีคนพิการทำงานทั้งหมดตั้งแต่ปี 2559 รวมทั้งหมด เป็นจำนวน 6 คนค่ะซึ่งแต่ละคนก็เข้าทำในแต่ละแผนกในกลุ่มงานบริการปฐมภูมินะคะมีคนพิการทำงานทั้งหมด2คนค่ะในตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานบันทึกข้อมูลนะคะและพนักงานเยี่ยมบ้านผู้ช่วยพนักงานบันทึกข้อมูลก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับบันทึกข้อมูลในระบบ HOSxP แล้วก็โปรแกรมต่างๆของในหน่วยงานนะคะ อีกทั้งพนักงานเยี่ยมบ้านก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลติดตามผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงซึ่งตอนนี้กำลัง มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วอีก4ท่านที่เหลือนะคะก็ทำในหน้าที่ของเป็นผู้ช่วยกายภาพนะคะผู้ช่วยแพทย์แผนไทย ผู้ช่วยเหลือคนไข้ในแผนกผู้ป่วยนอกแล้วก็ พนักงานซักฟอกนะคะซึ่งแนวทางในการพัฒนาคนพิการที่ทำงานโรงพยาบาลเสริมงามของเรานะคะเราก็จะมีการเพิ่มพูนทักษะความรู้ทั้งที่เป็นความรู้ที่จำเป็นในหน้างานแต่ละคนนะคะแล้วก็ความรู้ที่เป็นทักษะที่จำเป็น ในขณะที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเสริมงามเช่นการให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพตนเองนะคะ ดูแลการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังนะคะการส่งเสริมการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพจิตของตัวเองนะคะซึ่ง กิจกรรมเหล่านี้นะคะ ทำผ่านโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันนะคะซึ่งโครงการนี้ก็จะช่วยทำให้คนพิการมีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้นนะคะส่วนการส่งเสริมในเรื่องของ เงินออมแล้วก็อาชีพเสริมนะคะคนพิการทุกคนที่ทำงานโรงพยาบาลเสริมงามทุกคนมีอาชีพเสริมแล้วก็สามารถ หาเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะสำหรับคนพิการที่เข้ามาในทำงานในโรงพยาบาลเสริมงามของเรานะคะก็ มีส่วนช่วยในการทำงานของโรงพยาบาลเป็นอย่างมากนะคะช่วยให้ ผู้รับบริการได้รับบริการที่รวดเร็วขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคำสุขอินปิ พิการทางร่างกายค่ะ ทำงานในตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน ก่อนที่จะมา รับจ้างทำงานที่โรงพยาบาลเสริมงาม ดิฉันก็เป็นชาวนาค่ะ ทำนา หมดจากหน้านาแล้วก็จะไปรับจ้างทั่วไปค่ะ หลังจากที่ปีพ.ศ. 2560 ได้มาทำงานที่ โรงพยาบาลเสริมงามในตำแหน่ง พนักงานเยี่ยมบ้าน ก็ มีงานที่ทำเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็ ชีวิตที่หลังจาก ทำงานก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินใช้ จ่ายในครอบครัว ค่ะ แล้วก็ได้ส่งลูกเรียนหนังสือจนจบ ทางด้านสังคมก็หลังจากที่เราทำงาน จันทร์ถึงศุกร์ ถ้ามีงานในหมู่บ้านเราก็ไปช่วยเช่นงานศพงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนกลางคืนเราก็ไปช่วยเขาเสิร์ฟอาหารไปฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างเงี้ยค่ะ ทางด้าน สุขภาพดิฉันก็ ออกกำลังกายค่ะ เล่นบาสโลบบ้าง เดินบ้าง ออกกำลังกายในบ้านบ้าง ถ้าวันไหน ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณค่าของการได้ รับจากการที่ได้ทำงานก็มีความภูมิใจนะคะ ที่ได้มีเงินส่งลูกเรียนจนจบ แล้วก็ ขอบคุณ ทางบริษัทนะคะ บริษัท Advanced Wireless Network ที่ได้จ้างงาน คนพิการอย่างดิฉันได้ทำงานที่โรงพยาบาลเสริมงามค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปณิสาใยมูล พิการด้านการมองเห็น ตำแหน่งผู้ช่วยนักกายภาพบำบัด ก่อนได้รับการจ้างงาน รับจ้างทั่วไป ติดขัดเรื่องการใช้จ่าย หลังจากได้รับการจ้างงาน มีความเป็นอยู่ดีขึ้น พอใช้จ่ายในครอบครัว ใช้หนี้หมดไป การทำงาน เข้าได้กับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าก็เป็นกันเอง รักลูกน้อง มีความ สนุกกับการทำงาน ด้านสังคมได้เข้าร่วมประจำ เช่นงานบุญงานบวช งานที่เป็นส่วนรวม เงินเดือนที่ได้รับ ส่วนหนึ่งแบ่งไว้เก็บออม ในแต่ละเดือน และใช้จ่ายในประจำวัน ด้านสุขภาพออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อาทิตย์ละ 3 วัน เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง ทำงานได้คล่องตัว คุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงาน ทำให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สุขภาพกายใจดีมีความสุขในการทำงาน ขอขอบคุณบริษัท MI Square ที่ให้การสนับสนุนกับกลุ่มคนพิการ และให้โอกาสกับพวกเรา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแก้วศรีวงศ์ พิการ ทางด้านการมองเห็น อายุ 55 ปี ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล Soem Ngam จัดจ้างโดยบริษัท แอดวานซ์ไวเลสเน็ตเวิร์กจำกัดค่ะ ก่อนที่จะได้รับงานค่ะ ตรงนี้ดิฉันก็ได้ทำงานก่อสร้าง รับจ้าง ทำนาปลูกข้าวเอาหญ้าทำทุกอย่างค่ะ มันลำบากค่ะ แต่พอถึงวันนี้ได้ทำงานในจุดนี้ ดิฉันก็ชีวิตดิฉันก็ดีขึ้นมากค่ะ มีเงินเก็บ ชีวิตก็ดีขึ้นช่วยเหลือลูกหลานได้ค่ะ งานที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันก็ ให้บริการนวดแผนไทย เก็บผ้าส่งซัก ตั้งตู้อบสมุนไพร ตั้งหม้อลูกประคบสมุนไพร หยิบผ้าให้ส่งให้คนไข้ เก็บผ้าส่งซัก ส่วนความภูมิใจดิฉันภูมิใจที่ได้นวดคนไข้แล้ว ให้บริการนวดแล้วคนไข้อาการดีขึ้น หายจากอาการเจ็บปวด ดิฉันก็จะพัฒนาจะตั้งใจ ทักษะในการนวดให้ดีมากขึ้นกว่านี้ 90 วันมหัศจรรย์ ดิฉันก็ออกกำลังกายทุกวันและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ให้ดีต่อร่างกายค่ะ ส่วนเงินออมดิฉันก็เพาะพันธุ์ลูกกบขายค่ะ แล้วก็ปลูกผักขาย ส่วนด้านสังคม ดิฉันก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านในชุมชน และ ไปกวาดลานวัดล้างห้องน้ำทำหลายๆอย่างค่ะ เป้าหมายในชีวิต ดิฉันอยากสร้างห้องเล็กๆไว้ที่บ้านไว้นวดได้ให้เป็น งานเสริมรายได้อีกทีค่ะ ท้ายสุดนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณทางบริษัทค่ะ ที่ให้ดิฉันได้ทำงานตรงจุดนี้ทำให้คุณภาพชีวิตของดิฉันดีขึ้นมาก ดิฉันขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชานนท์ สุวรรณมา มีตำแหน่งผู้ช่วยเหลือ คนไข้ในแผนกผู้ป่วยนอกโรงพยาบาล Soem Ngam ผมมีความพิการทางด้านสมอง ก่อนได้งานผม ที่ตอนที่อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำก็ อยู่เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นมาที่ได้รับการจ้างงานจากโรงพยาบาล ในแผนกผู้ป่วยนอก ก็มี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หน้าที่ของผมคือช่วยเหลือผู้ป่วย แล้วก็ให้ สอบถามด้านอาการของผู้ป่วยแล้วก็ช่วยวัดความดันแล้วก็น้ำหนัก ชั่งน้ำหนักและช่วยวัดความดันให้แก่ผู้ป่วย เสร็จแล้วก็ รายงานให้แก่พยาบาลซักประวัติภายในห้องได้ทราบ หลังจากที่ผมได้ทำงานมาเสร็จ ชีวิตทางด้านสังคมผมก็ดีขึ้น แล้วก็มีความ อัธยาศัยที่ดีกับ ชาวบ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ทำงานเสร็จก็ มีการออกกำลังกาย แล้วก็ได้ออกกำลังกายทางด้านกีฬา เช่นไปเล่นฟุตบอลและเล่นวอลเลย์บอล ให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ สุขภาพจิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นครับ และสุดท้ายนี้ผม ก็ขอบคุณบริษัท National Healthcare System จำกัดมหาชนที่ได้ให้โอกาสกับผม ได้มาทำงานใน ส่วนนี้ครับผม
ผมนายอธิพันธ์ เยอะเปียงนะครับ ความพิการด้านการเคลื่อนไหวและร่างกายนะครับตำแหน่งงานนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ก่อนที่ได้รับการจ้างงานนะครับ เมื่อก่อนผมก็ นำเงินไปซื้อลอตเตอรี่มาขายครับ บางงวดก็มีรายได้เยอะ บางงวดเหลือก็ได้นิดหน่อยนะครับ หลังจากการ ได้รับการจ้างงานนะครับ ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงานก็มีการงานที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ด้านสังคมก็รู้จัก ผู้คนมากขึ้น และมีบทบาท ในตำแหน่งในชุมชนบ้างครับ ด้านการออมจากการออม เงินนะครับ จากเดือนละ100 บาทหรือ500 บาท กลายมาเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ ด้านสุขภาพจากเมื่อก่อนไม่ค่อยมีเวลาได้ออกกำลังกายนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับหลังจากได้มีการงาน เป็น ที่ยั่งยืนนะครับ ก็มีวันหยุดก็ได้ออกไป ได้ออกกำลังกายบ้างนะครับ ส่วน คุณสมบัติที่จากการได้ทำงานครับ ก็ ทำให้มีชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ ก็มี รายได้มาช่วยจุนเจือในครอบครัวนะครับ แล้วก็มีอาชีพเสริมบ้างนะครับ ท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทางบริษัทนะครับ ที่ จ้างงาน ผมนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญฤทัย เสแก้ว พิการด้านทางการได้ยินสื่อความหมาย หูตึงทั้งสองข้าง ตำแหน่งที่ได้รับงานก็คือซักฟอกสายกลาง ก่อนได้ทำงานมีอาชีพค้าขาย รับจ้างทั่วไป รายได้ก็ไม่มั่นคง คือไม่พอใช้จ่ายกับครอบครัว ไม่มีเงินเก็บไปใช้ในยามฉุกเฉิน หลังจากที่ได้ทำงานก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินใช้มั่นคง มีเงินเก็บ ใช้ในยามฉุกเฉิน สามารถช่วยเหลือแบ่งปันในครอบครัว เจียดมาใช้ในส่วนต่างๆได้ มีสุขภาพที่ดีขึ้น มีอาหารการกินที่ดีกว่าเดิม คุณค่าที่ได้รับการทำงานก็คือ มีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงาน มีความรู้มากขึ้นที่ได้ทำเกี่ยวกับงานที่ได้ทำปัจจุบัน อย่างเช่นเย็บผ้าอะไรพวกนี้ สามารถนำไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันได้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท Advanced Wireless Network จำขอบคุณค่ะ